สวัสดีครับ คลิปนี้นำเหรียญปิดตา ของวัด เนินกระปรอกจังหวัดระยองมาให้ชมนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในการสร้างศาลาการประเรียนนะครับ พศสองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ เนี่ยพศสองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ศิษย์สร้างถวายนะครับ ข้างหลังเป็นยันห้านะครับ ต่อโค้ดเลขแปด ตรงเนี้ยปลายเล็บเนี่ย เดี๋ยวจะลองขยายให้ดูนะครับ ชัดหรือเปล่า ค่านิยมก็หลักหมื่นต้นครับ เหรียญนี้ ที่แพงเพราะว่าหลวงปู่ทิม ปลุกเสกนะครับ ค่านิยมเลยแพงครับ เดี๋ยวลองขยายให้ดูนะไปดู ดูโค้ดดูเนื้อนะครับ ดูโค้ดกันนะครับ เห็นไหม ไม่ค่อยชัดนะ อืม เนี่ยต่อโค้ดเลขแปด เนี่ยองค์พระ ตามพื้นจะมีเสี้ยนเต็มเลยครับเนี่ย มีเสี้ยนตามเหรียญตาม ตัวหนังสือเนี่ย จะมีเสี้ยนเต็มเลย ด้านหลังก็จะเป็น เหมือน เหมือนขี้กากอะ ตามพื้นเหรียญเนี่ย เนี่ยตามยันตามอะไรเป็น ขี้กากเต็มเลยครับ เนี่ยก็เช็ดบล็อกไม่สะอาดครับเวลาปั๊ม เลยกลายเป็นแบบนี้ นี่ครับ เหรียญปิดตาวัดเนินกระปอกนะครับ นำมาให้ชมกันครับ คลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ